ช่วงนี้กระแสทหารก็มาแรงนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะใช้โอกาสนี้ตอบคำถามว่าทหารมีไว้ทำไม แต่พอตอบแล้วนะครับ ผมก็จะถามต่ออีกทีว่าทหารมีไว้ทำไม มาแรงแซงโค้งมากนะครับ อาจจะแซงแม้กระทั่งกระแสของแม่ทัพภาคที่ 2 นั่นก็คือผู้กองอะตอมทหารหญิง แข็งแกร่ง แรงกล้า เดินหน้าชี้ไม้ชี้มือนะครับ และด้วยวาจาอันสุภาพ please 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 บอกให้ทหารกัมพูชานั้นถอยออกไป ก็เป็นไวรัลเมื่อวานนี้นะครับ ประเทศไทยคนไทยเฮเรามีวีรสตรีคนใหม่คำถามทหารมีไว้ทำไมคำตอบก็คือทหารมีไว้ปกป้องประเทศชาติ รวมไปถึงทหารอื่นๆนะครับที่สู้รบบาดเจ็บล้มตายในแนวหน้ารวมไปถึงทหารในแนวหลังที่คอยบัญชาการ คอยวางแผนทุกคนนะครับ ปกป้องประเทศชาตินี่คือคำตอบว่าทหารนั้นมีไว้ทำไมแต่นะครับ เมื่อไม่นานมานี้เองก็มีข่าวออกมาว่ามี 8 นายพลพังงาดขึ้นมานั่งเก้าอี้คณะกรรมการบอร์ดของหุ้นในเครือปตท.คุณเป็นทหารคุณมานั่งในบอร์ดปตท.ทำไม คุณมานั่งในบอร์ดของรัฐวิสาหกิจอื่นๆเต็มประเทศชาติทำไม คุณมานั่งในบอร์ดของบริษัทเอกชนเต็มประเทศชาติทำไม ทหารมีไว้ทำไม คำตอบนะครับ ปกป้องประเทศชาติ แต่ทหารไม่ได้มีไว้เป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการรัฐพันลึก เพื่อที่จะครอบงำครอบครองประเทศชาติ เพราะฉะนั้นนะครับสังคมไทยเรามีวุฒิภาวะพอที่จะแยกแยะได้ไหมว่าทหารแบบไหนที่เราควรสนับสนุน แต่ทหารแบบไหนที่มันสะท้อนรัฐพันลึกที่ครอบงำประเทศชาติที่สมควรจะต้องมีการปฏิรูปขอบคุณครับ